คันนี้เป็นเชฟนะครับ เข้ามาติดเกจ cag ระบบ OBD ทู ชุดใหญ่ คันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือจะลงเซ็นเซอร์ เพิ่มนะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ก็สายลมออกมาครับ แล้วก็มาเข้าเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ปกติถ้าวัด boost จะอ่านได้จาก OBD นะครับ แต่ว่าคันนี้ใช้เซ็นเซอร์แบบแยกนะครับ เพื่อรองรับ boost ที่สูงขึ้น อันนี้ห้องเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูที่ในห้องโดยสารนะครับ ในชุดก็จะเป็นจอ OFA แล้วก็เกจลูน่าหน้าใสฝั่งนี้นะครับหกตัว แล้วฝั่งนี้ฝั่งคนขับก็จะเป็นเกจลูน่าหน้าใสเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัด boost หกสิบ การติดตั้งครับทุกอย่างนะครับ เข้ามาเสียบที่ช่อง OBD นะครับ แต่ว่าผมย้ายเก็บไว้ด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมทำให้มันผุบแล้วก็เก็บไว้ด้านในนะครับ เพื่อความเรียบร้อย เดี๋ยวมาสตาร์ทดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับ เป็นวัด boost หน้า หกสิบ จะมีหน้า สามสิบ หกสิบ แล้วก็ สอง บาร์สำหรับเครื่องเบนซินนะครับ ให้เลือก ตัวหน้าใสเนี่ยจะปรับสีไม่ได้นะครับ เป็นไฟสีขาววงแหวนสีแดงเลย จะไม่เหมือนใครเลยนะครับ รุ่นนี้ รีโมทก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ไว้ปรับตั้งค่าได้สะดวก มาดูที่หน้าจอ OFA นะครับ หน้าจอ OFA เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ จะให้โชว์ค่าอะไรครับ สี่ช่องนี้ ตรงกลางก็ตั้งได้อีก ตรงกลางนี้ตั้งเป็นสเกลวัด boost นะครับ ศูนย์ถึงสามสิบ นะครับ แล้วก็วัดรอบก็เป็น ศูนย์ถึงหกพัน รอบนะครับ ไฟด้านข้างก็ตั้งไว้เป็นสีแดงนะครับ เราสามารถตั้งได้ ตัวแรกก็จะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เป็นวัด water temp แล้วก็วัด real press นะครับ แรงดันในราง แล้วก็วัด air flow แล้วก็ speed นะครับ แล้วตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นวัดโวลต์นะครับ ทุกตัวขึ้นจริงวัดจริง ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็ใช้เซ็นเซอร์วัด boost แยกเพิ่มเข้ามานะครับ จะไม่ใช้การอ่านจาก OBD นะครับ อันนี้สำหรับค่าวัด boost เกจทำงานไวนะครับ ไม่ช้าไม่หน่วงนะครับ เป็นชุดใหญ่ชุดหนึ่งงานที่หน้าร้านประกันหนึ่งปีนะครับ สามารถติดตามผลงานได้ทางแฟนเพจ Facebook Mission Car นะครับ แล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับ จะมี ไอ จี นะครับ แล้วมี ไลน์ Official นะครับ สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ครับ เชฟนะครับ คันนี้ เรียบร้อยอีกหนึ่งคัน